ผมซื้อของมาจากออนไลน์นะครับผมก็ เป็นอะไรมาดูด้วยกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า แอล อี ดี Starry Projection Light นะครับผม นะ ก็ อันเก่าผมใช้มาประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ พัง ถ้าใครเคยดูผม ไลฟ์ต่อๆก็จะรู้นี่จะเป็นอันนี้นะ มันหมุนได้แต่ไฟมันพังไปแล้ว อันนี้เป็นเหมือน อ่าแสงแบบจัดคอนเสิร์ตอ่ะ มันจะส่องขึ้นข้างบนแล้วก็ ส่องผมไปวางข้างกำแพง นะครับ ก็จะส่องข้าง กำแพงปูนแล้วก็ขึ้นไปบนฟ้านะ สวยงามนะครับ เวลาเล่น ดนตรีไลฟ์สด นะครับ เป่าขลุ่ยหรืออะไรก็จะเหมือนกับเล่นในคอนเสิร์ตนะ พังแล้ว ส่วนอันนี้นะครับ มาดูกัน นะว่าคืออะไรนะ นี่รูปทรงอะ เหมือนกันเลย นี่ อ้อ แต่ความแตกต่างอยู่ที่ ลายบนนี้นะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นเส้นๆนะ แล้วก็มีแหว่งเว้า อันนี้จะบอกกันว่าเป็นลายน้ำนะครับ หลากสีนะ มันก็จะคือเริ่มจากการผลิต พลาสติกที่คุมเนี่ยนะ ส่วนด้านล่างก็เหมือนกัน นะครับ น่าจะบริษัทเดียวกันผลิต มีสายมาให้เหมือนกัน เนี่ยหนึ่งเส้นนะ เสียบกับ ยู เอส บี port แล้วก็เสียบเข้าเครื่องตัวนี้ ตัวไฟนี้ แล้วก็มี รีโมทให้หนึ่งอัน นะครับ นี่เดี๋ยวตอนมืดๆ ถ้าผมว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปถ่ายดูว่ามันสวยยังไงนะ นี่นะ ก็รีโมทนี่ เอาออกมา ถ้าบางคนไม่รู้วิธีใช้ กดจะไม่ติด เห็นพลาสติกใสๆข้างบนนี้ไหม เนี่ยที่ปลายนะครับ ดูว่ามันอยู่ปลายบนหรือปลายล่าง เราต้องดึงมันออกนะ นี่นะ ดึงออกมาง่ายๆนะ ดึงออกมาแล้ว ตรงนี้มันจะกันให้ถ่านเนี่ยมันไม่ทำงาน แบตในถ่านไม่รั่วนะครับ ก็เก็บ เก็บไว้กรณีเคลื่อนย้ายแต่โดยมาก เอามาใช้แล้วไม่ต้องใช้แล้ว ดึงแล้วดึงเลยนะ มันก็จะ อยู่ได้นาน แต่ผมก็ อาจจะใช้ไม่กี่สี คงจะเลือกอะไรที่มันเป็นสลับโทนไปเรื่อยๆนะ อ๋อ ไอ้ที่ดึงเมื่อกี้นี้อยู่ที่ตูดมันนะ นี่ นะครับ ที่ตูด รีโมท อ่ะเดี๋ยว มืดเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะไปถ่ายทำให้ดูนะก็อันนี้ใคร แต่อันนี้ก็เดี๋ยวจะลองเสียบดูก่อนว่าติดไหมนะครับเพราะว่าซื้อมาต้องเช็คไง ถ้าไม่ติดก็คืนภายใน ประมาณไม่เกินเจ็ดวันแต่อย่าให้นานมากห้าวันหรือกี่วันก็คืนได้เลย หรือวันแรกเช็คดูไม่ดีก็คืนไปเลยนะครับไม่ต้องนานแล้วแต่สะดวกนะครับ นานเกินเดี๋ยวลืมนะอดคืนนะเวลาเสียบ ด้านที่มีเขาเรียกว่าอะไร เนี่ย ลายลายเนี่ย เห็นไหม เป็นลายลายเนี่ยอยู่ด้านบน ส่วนด้านที่ไม่มีลายอะไรอยู่ด้านล่างมันจะเป็นลายเส้นนะครับเห็นไหม ตรงกลางนะ ต่อสายแล้ว นะครับติดดีนะครับ รีโมท ใช้ได้ ดี เยี่ยม ก็เดี๋ยวทดลองใช้อีกทีหนึ่ง ตอนมืดค่ำจะได้เห็นแสงไฟด้วยนะ อ๋อนี่เป็นการปรับเฉดสี นี่อ๋อสวยงาม เยี่ยมเลย ปุ่มนี้อะไร ปุ่มนี้ทำไมดับไป อ่าน อ่ะอันนี้กดครั้งเดียวแล้วไม่ดับ อ๋อไปตามมิวสิกถ้ามีเสียงดนตรีเดี๋ยวมันจะ ไฟขึ้นแต่ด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  พอเงียบมันดับ แต่ดแต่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  เห็นไหม ปาปุดาปาปา โอเคเยี่ยมเลย นะครับก็ เดี๋ยวดูตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งนะ เสียงพูดก็ดังเห็นไหมเออเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ แต่คงต้องมีระยะที่มันรับเสียงนะอ๋อสุดยอดชอบมากเลยครับ นะ โอเคอ่ะมาดูไฟนะครับผม นี่นะครับ นี่คือไฟที่ ซื้อมานะครับผมจะเปลี่ยนโหมดนะครับนี่นี่ข้างบนก็สวยงามเห็นไหม เป็นริ้วน้ำนะ อันนี้บน ข้างบน บนบ้านนะครับ เห็นไหม อ่ะ มา ผมจะส่องอย่างนี้แล้วกันจากล่างไปบน ผมผมเปลี่ยนเฉดแล้วนะครับนี่ เปลี่ยนเฉดสีนะ นี่โอ้โหงามแจ่ม เห็นไหม สวยงามมากคิดไม่ผิดที่ซื้อ ต่อไป นี่ โหสวยจริงๆสวยจริงๆ นี่ ริ้วน้ำนะครับเป็นริ้วน้ำซื้อได้เลยใครชอบธรรมชาตินะนี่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  โอ้โหมีหลายสีไหม สวยงามแจ่ม นะ ยังไม่หมดนะ นี่โอ้โหเป็นไง เป็นไงครับ ทำให้ห้องมีสีสันเดี๋ยวผมจะเป่าครุย นี่ อ่ะโหมดสุดท้ายข้างล่าง นี่ สวยมากเลยเห็นไหม ว้าวว้าวได้เลยนะครับว้าวได้เลย นี่ นี่หลากหลายสีตั้งได้ด้วย ต่อไป มันจะมีที่ตาม เป็นเสียงเพลงเลยนะมันเลยดับไปเมื่อกี้นะ นี่เป็นสีนี้ อ๋ออันนี้เป็นวิบแวบวิบแวบนะครับผมเหมือนดาวกระพริบ นี่ นะ